And all religions too. ครับก็ มาสวัสดีนะครับ หลังจากผมฉีดวัคซีนมาจนครบ นะครับ วันนี้ก็ 3 วันละ ก็มีเพื่อนๆทราบว่าผมไปฉีดวัคซีนแล้วก็เริ่มสอบถามกันเยอะแยะเลยว่า เฮ้ยมึงฉีดแล้วเป็นยังไงบ้างวะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ากูก็ต้องไปฉีดแล้วเป็นยังไง แล้ว มันเขากลัวผมพูดตรงๆบางคนเขากลัวแล้วเขาก็กังวลอยู่ ก็เลยบอกเขาบอกว่าเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ ก็เลยถือโอกาสเอาคลิปนี้มาเล่าให้ฟัง อันนี้ก็ครบแล้วนะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะถอดออกได้แล้วพลาสเตอร์อันนี้นะครับ ก็ หลังจากฉีดแล้วเนี่ยครับวันแรกที่ผมฉีดออกมา ผมจำได้ว่า ผมไปฉีดที่หอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ชมเชยทีมงานที่บริหารจัดการได้ค่อนข้างดีมากนะต้องบอกว่าดีมากเลย เพราะว่าผมเข้าไปเนี่ยเริ่มเข้าคิวตอน 10 โมงนะครับ แล้วก็เริ่มปักเข็มตอน 10 โมงครึ่งกระบวนการขั้นตอนก็เคยเล่าให้ฟังแล้ว แล้วก็พอ 11 โมง จำได้ว่า 11 โมง 6 นาทีนะครับเขาก็หลังจากให้ผมนั่งพักครึ่งชั่วโมงแล้วก็ออกมา ระหว่างนั่งพักนี่ผมไม่มีอาการอะไรเลยนะครับ กลับจากบ้านกลับจากนั่นมาถึงบ้าน ก็ไม่มีอาการอะไรอีกจนผมก็รู้สึกว่าเราคงไม่มีปัญหาอะไรแล้วแต่เราก็กังวลอย่างเดียวว่ากลัวภูมิต้านทานไม่เกิด โอ้พอคืนนั้นเนี่ยนะครับพอหลังจาก 4 ทุ่มไปแล้วเนี่ยก็คือตั้งแต่นั้นจนถึง 4 ทุ่มเนี่ยฤทธิ์ข้างเคียงไม่มาเลยนะครับ จนถึง 4 ทุ่มไปแล้วผมก็หลับไม่รู้เรื่องพอตื่นมาตีห้าตอนเช้าตีห้าที่เล่าฟัง อาการเริ่มปวดเมื่อยเริ่มมาละมาเป็นระลอกเลย นะครับ อาการมันจะเหมือนกับคนที่เวลาคุณเป็นไข้หวัดแล้วคุณ เหมือนกับปวดเมื่อยตามตัวอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นลักษณะไข้หวัดในลักษณะที่ก็หนักเบาเห็นหมอเขาบอกว่าอาจจะไม่เท่ากันนะครับปวดเมื่อยตามตัวฤทธิ์ข้างเคียง ผมก็บอกว่าเอ๊ะ แสดงว่าภูมิต้านทานผมทำงานแล้วนะผมก็คุยกับเพื่อนที่เป็นหมอ เพื่อนที่หมอบอกโอ้ยของอาจารย์มันปฏิกิริยามันจะช้าหน่อยมันขึ้นอยู่กับอายุนะครับผมเพิ่งรู้ว่าเขาบอกว่าถ้าอายุ น้อยๆเนี่ยมันจะตอบสนองกับพวกแอนติเจนหรือไวรัสที่ฉีดเข้าไปเนี่ยแล้วก็ภูมิต้านทานออกมาเร็วนะร่างกายก็จะรู้สึกอาการฤทธิ์ข้างเคียงเนี่ยมาเร็วนั้นถ้าเราสูงอายุเนี่ยมันก็เหมือนโรงงานจะผลิตอะไรมาต่อสู้มันก็จะช้าหน่อยให้ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ทีนี้คำถามที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า แล้วถ้าสมมุติว่าเราเป็นเนี่ยจะเป็นอยู่กี่วันก็แชร์ให้ฟังเลยกันนะวันแรกผมไม่มีอะไรพอวันที่2ปั๊บผมจะเริ่มปวดเมื่อยเนื้อตัวเยอะมากเลยแล้วผมจะไม่กินยาแก้ปวดนะคือผมจะลองดูที่ว่าอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะปวดเมื่อยสักขนาดไหนก็ไม่กินยาแก้ปวดเลยแล้วเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นผมก็ นอนพักผมนอนประมาณสัก3 หรือ 4 ชั่วโมงยาวเลยนะครับแล้วก็ตื่นขึ้นมาอาการปวดเมื่อยก็ยังมีอยู่ แต่พอตกกลางคืนก็ไม่ไหวนะผมเลยต้องกินพาราไปเม็ดหนึ่ง500 มิลลิกรัมเม็ดเดียวนะครับผมไม่กิน2เม็ดเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราเชื่อว่า500 มิลลิกรัมก็พอละ พอนอนตื่นมาเมื่อเช้าเนี่ยครับผมรู้สึกอาการเนี่ยมัน 90% normal ผมพูดได้เลยว่า 90% normal แล้วระหว่างที่วันที่ผมปวดเนี่ยผมก็มีอะไรผมเอายาเนี่ยทานะครับเพราะมันปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดไหล่ปวดคอปวดเข่ามันปวดหมดนะฮะเหมือนกับเป็นที่เราเป็นไข้หวัดผมย้ำเหมือนกับเราเป็นไข้หวัดนะ ก็ตอนนี้ก็โอเคแล้วครับดูผมก็เช้าๆผมก็มาเล่นดนตรีของผมมา ใช้กิจกรรมที่ผมอยากจะกลับมาสู่ normal ให้เร็วที่สุด ก็โดยสรุปผมก็ยังยืนยันนะครับว่าการฉีดวัคซีนไม่มีอะไรเลวร้าย แต่สิ่งที่ดีก็คือ คุณได้ทำให้ตัวคุณเองมีภูมิต้านทานที่จะต่อสู้กับโรคร้ายที่จะเข้ามาก็คือโควิด และสิ่งที่คุณช่วยได้อย่างก็คือว่าตัวคุณเองเนี่ย คุณจะได้ไม่เป็นไปเป็นอะไรฮะภาระให้กับการที่หมอและโรงพยาบาลต้องดูแลคุณ เพราะถ้าคุณมีอาการหนักเนี่ยคุณอยู่โรงพยาบาลนานเนี่ยทั้งเตียงเองทั้งระยะเวลาในการของเตียงเองก็จะทำให้ผู้ป่วยที่จำเป็นกว่าคุณเนี่ยไม่ได้มีโอกาสใช้นั้นการดูแลตัวเองแบบนี้เนี่ยก็คือหลีกเลี่ยงโดยการใส่หน้ากากมี social distancing ป้องกันไม่ให้เชื้อเข้ามาหาเรา แต่ในขณะเดียวกันเราต้องมีภูมิต้านทานพอที่จะต่อสู้กับเชื้อที่มันอาจจะเกิด error หรือเลินเล่อบางอย่างที่มันเข้ามาได้ มันก็จะทำให้ร่างกายเราต่อสู้กับ โควิด -19 ได้อย่างดี ย้ำอีกครั้งนะครับ ฉีดวัคซีนไม่ใช่เพื่อจะบอกว่าคุณจะไม่ติด แต่บอกว่าถ้าติดแล้วคุณจะสู้กับมันอย่างไร แล้วก็สู้อย่างสบายใจด้วย โอเคนะครับ สู้ๆครับ ก็ขอบคุณครับ